สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพรวมไปถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ <coughs> ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงิน และการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าการงานของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางานใหม่นะคะ คนที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ รวมไปถึงคนที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจส่วนตัว ภาพรวมการงานในเดือนนี้นะคะ มิถุนายน 2567 เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่2เหรียญค่ะ ไพ่เดอะฟูลนะคะ และเป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ การงานของคุณในเดือนนี้นะ สำหรับใครที่ว่างงานแล้วต้องการหางาน ตัวคุณ ต้องออกไปหางานด้วยตัวเองอะต้องออกไปแบบสู่โลกกว้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นงานที่ต้องเดินทาง จะเป็นงานที่ต้องเขาเรียกว่าไม่อยู่กับที่ ลองไปหาแนวนี้ดูนะคะ งานที่เขาเรียกว่าทำออนไลน์ทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ ถามว่าเหมาะไหมมันก็เหมาะแต่ว่ามันแนวโน้มตามหน้าไพ่อะจะเป็นงานที่จะต้องเดินทาง งานที่ต้องไม่อยู่กับที่ งานที่ต้องเสียเหงื่อใช้แรงอะไรประมาณนี้นะคะ หรืองานที่ต้องสื่อสารกับคน สื่อสารตัวต่อตัวเดินทางอะไรเงี้ยจัดการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จะไม่ใช่งานที่เขาเรียกว่านั่งโต๊ะออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าหากว่าใครทำออนไลน์นะคะ ก็จะต้องเป็นออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ นำเข้าส่งออกอะไรประมาณนี้ลองหางานแนวนี้นะที่ไม่แบบ บอกมาเนี่ยนะคะ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะคะ ตรงนี้นะสำหรับใครนะคะที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะทำราชการเอกชน บริษัทองค์กรรัฐวิสาหกิจต่างๆ ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะคะนะ ได้รับงานมอบหมายนะคะ งานเดิมที่มีทำอยู่แล้ว แล้วก็จะมีงานเพิ่มเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ค่อยอยู่กับที่ด้วยนะคะนะ หรือใครที่ไม่ได้เดินทางอยู่กับที่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ต้องวิ่งวุ่นติดต่อสื่อสารนะคะ กับคนในองค์กรนะคะ หรือ ได้สื่อสารได้ติดต่อสื่อสารกับคนนอกองค์กรอะไรประมาณนี้นะคะ จะเขาเรียกว่า จะเป็นการเคลื่อนไหว นะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้เดินทางก็จะเป็นการเคลื่อนไหวทางออนไลน์อะไรประมาณนี้ ซึ่งจะมากกว่าที่ผ่านมานะคะ งานก็ได้รับการมอบหมายแล้วในเดือนนี้คุณต้องระมัดระวังความใจร้อนต้องรอบคอบนะคะ ระมัดระวังความผิดพลาดด้วยนะคะ ในเดือนนี้เนาะ แล้วก็ เจ้านายเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะมีตามงานบ้างตัวคุณต้องรอบคอบนะ แล้วก็ต้องติดตามงานของตัวเองด้วย อย่าปล่อยเป็นดินพอกหางหมูนะคะ ในเดือนนี้นะ เพราะว่ามันอาจจะหนักแล้วทำให้คุณทำงานไม่ทันนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นนายตัวเอง ทำธุรกิจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ในเดือนนี้ก็น่าจะวิ่งวุ่นเลยทีเดียวนะคะ น่าจะมีงานเต็มไม้เต็มมือเต็มไปหมดนะคะ ตัวคุณเหมือนกับยังไม่ได้ไว้วางใจนะคะ ให้ใครรับผิดชอบแทนนะคะ ตัวคุณเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านมือคุณหมดอะไรประมาณนี้ ดังนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีนะคะ การลงทุนอะไรต่างๆในช่วงเดือนนี้ตามหน้าไพ่น่าจะยังไม่ได้เหมาะนะคะ ยังเป็นหน้าไพ่ของการประคับประคองธุรกิจของตัวคุณนะคะ เขาเรียกว่าอาจจะปรับปรุงแก้ไขในส่วนของในสิ่งที่มันด้อยนะคะ ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น มองหาจุดด้อยเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วส่งเสริมจุดเด่นอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือเป็นการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมในการลงทุนในอนาคตนะคะ แต่ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีในการลงทุนณตอนนี้นะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับลูกน้องบริวารก็ค่อนข้างที่จะ ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดื้อหน่อยนะ ไม่ค่อยทำตาม เขาเรียกว่าไม่ค่อยทำตามคำสั่งสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นก็อาจจะต้อง โฟกัสนิดนึงนะคะ แล้วก็เอากฎเอาระเบียบข้อบังคับนะคะ ของเขาเรียกว่า กฎในที่ทำงาน ข้อระเบียบ นะคะ ตรงนี้เข้ามาประกอบเป็นเหตุและผลในการให้เขาทำตาม กฎของบริษัทนะคะ ตรงนี้ด้วยเนาะ พูดกันด้วยเหตุและผลค่ะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ รวมไปถึงโชคลาภนะคะ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการเงินและโชคลาภค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่10เหรียญนะคะ ไพ่2ดาบนะคะ Tower ค่ะ และเป็นไพ่ Devil ชาวราศีกุมลัคนากุมการเงินและโชคลาภของคุณในเดือนนี้ถามว่ามีบ้างไหม ไม่กลัวว่าโชคลาภที่มีเข้ามาจะเป็นทุกขลาภนะ หมายถึงว่ามีเข้ามาแล้วเราไม่ได้เก็บอะค่ะ มีแล้วต้องใช้ หรือมีเข้ามาแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ จะต้องมีเหตุที่จะต้องเอาเงินตรงนั้นออกไป หรือมีเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบไม่สบายเจ็บป่วยอะไรประมาณนี้ ดังนั้น เน้นในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงท้ายคลิปดีกว่านะคะ ในเรื่องราวของการเงินนะคะ ก็การเงินในเดือนนี้ก็จะหมดไปกับ การ เขาเรียกว่าซื้อของใหม่ตกแต่งเพิ่มเติม ของเสียของต้องซ่อมต้องซื้อใหม่ อะไรประมาณนี้นะคะ การเงินที่มีค่าใช้จ่ายเข้ามาอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ ใช้เงินแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ที่ยังไม่สามารถที่จะปิดจบได้ ดังนั้นในเดือนนี้ตัวคุณต้องวางแผนเผื่อเหลือเผื่อจ่ายไว้ด้วยนะคะเนาะ แล้วก็สิ่งที่มันต้องมีบางครั้งบางทีก็ไม่ต้องมีบ้างก็ได้นะคะสิ่งที่ไม่จำเป็นนั่นแหละนะ แล้วก็ รวมไปถึงในช่วงเดือนนี้นะคะ ใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ ขอหยิบยืม ถ้าหากปฏิเสธได้ก็ ปฏิเสธ ก็ดีนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าให้คืนไปให้ไปแล้วก็อาจจะไม่ได้คืนในช่วงเดือนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเพิ่มเติมในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 ของชาวราศีกุมมีอะไรอีกเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Empress นะคะ ไพ่Temperance ค่ะ ไพ่ King ถือเหรียญนะคะ อีกหนึ่งใบและเป็นไพ่10ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมในเดือนนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของ สุขภาพนะ สุขภาพเนื่องจากว่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะ เริ่มที่จะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง สุขภาพในเรื่องราวของโรคภูมิแพ้นะคะ โรคที่มาพร้อมกับ อากาศ สภาพอากาศ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ การยกของหนัก นะคะ ปวดหลังปวดเอวนะคะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็ ใครที่มีปัญหาในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ ในเรื่องราวของน้ำหนักเกิน ไขมันในเลือดอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงในเรื่องใดอีกบ้างมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่7เหรียญนะคะ เป็นไพ่เดอะสตาร์ค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่1ถ้วย ชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่ทาโร่แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับ1เลยนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะ น้ำและแสงสว่างนะคะ ตรงนี้เนาะ น้ำสะอาด น้ำปานะค่าน้ำค่าไฟนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เขาเรียกว่าเครื่องกรองน้ำ ระบบน้ำประปาหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้นะ แล้วก็การ สร้างโบสถ์สร้างพระสร้างวิหารร่วมบุญนะ ไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายอะไรประมาณนี้สามารถทำได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ